Wilavan thatdao nuekjang ครับเสิร์ฟ สิบเก้าต่อสิบสาม อืมอ้าว pleumjit เพราะลูกนี้แม่จะไปบอลตกลงมาไม่ทันรู้ตัวครับจังหวะที่ปั๊มบล็อกกัน เทคนิคเขาครับมาริกาครับจะเสิร์ฟ เขาจะ rotate เฉพาะตัวเสิร์ฟ อืมอย่าแรงนะ เล่นบอลเร็วญี่ปุ่นอ่าทำได้ดีครับตีติดบล็อกของปลื้มจิต แล้วก็ลูกออกข้างไปฮะขึ้นบล็อกอยู่นี่มี ปลื้มจิตนะครับโดนมือปลื้มจิตด้วยเป็นทัชเอาท์
pleumjit thinkaow เสิร์ฟเซฟไว้ก่อนครับ บอลเร็วโอ้โห จี้อัดมาทางมาริกา สิบต่อสิบสี่นะครับ ขยับไล่ตามขึ้นมา
ไม่ไม่ค่อยได้เยอะ <laughs> ไม่เหมือนวันนั้นเจอจีนเนี่ยโอ้โหขึ้นมา
คือเล่นกับคนตัวเท่ากันมันสนุกนะ
อ่า
ก็เล่นกับตัวใหญ่นี่มากุ้มใจจะตบไปที่ไหนโดนบล็อกหมดต้องตามไหวไหมไม่ไหวครับบอลมันปลิ้นไปไกล ออนุมาพยายามตามเต็มที่ละ
<laughs> นี่อย่างญี่ปุ่นขึ้นมาบล็อกนะก็ยังประมาณแค่ข้อมือแขนอย่างเงี้ยนะครับแต่ของจีนนี่ขึ้นมานี่แขนขึ้นมาทั้งตั้งแต่หัวไหล่เลยอ่ะโอ้โหใครตามมามาแผนนี้แตกแผนแตก
ครับ อืม เออ
<laughs> เอา
อืม
อ่านี่เล่นบอลเร็วครับตำแหน่งเซตอ้อมตัวเซตตีจากหลัง
อืม ริโฮครับคนนี้ หมายเลข
แปด
แปดเป็นสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยครับจังหวะ
ก็
ที่
นี่เราเห็นเฉลี่ยตัวผู้เล่นญี่ปุ่นตัวก็มองดูจาก ผ่านทีวีเนี่ยไม่ได้ตัว สูงมากนะดูจะเหมือนตัวเล็กแต่ขอโทษนะครับเฉลี่ยร้อยเจ็ดสิบกว่า
อ่า อ่า
<laughs> คือมีมีมีคนที่ส่วนสูงน้อยอยู่คนเดียวก็คือ มือเอ่อตัวลิเบโร่ครับร้อยหกสิบสามเซนติเมตรแค่นั้นเองนอกนั้นก็ร้อยเจ็ดสิบเฉลี่ยอย่างต่ำ
ก็ยังถือว่าใกล้เคียงกับเรา
อ้าวมาแล้วมาเสิร์ฟฮะน้องปริญญา มือเซต
ครับ ลงมาใหม่เลยนะครับ อ่าญี่ปุ่นทุบเหมือนกันโอ้โหมา เกือบจะอยู่เหมือนกันแต่ไม่ได้มันปลิ้นออกไป แต้มเขาขยับมาเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับไล่จี้มาแล้ว
อืมอืมอ่ายังรับไว้
เขาเอาคืนได้เหมือนกันในจังหวะขึ้น หมายเลขแปดนี่คือ โอตาเกะ นุสลากับทางฝั่งของทัดดาวนี่ครับอนุมาเซฟข้ามมา อ่ะมาหัวเสาบล็อกได้ไหม
อืม
ลงท้ายคอร์ดครับ เข้ามารองแล้วไม่อยู่ครับอนุมา
ไม่เป็นไรครับ
คือการเล่นพลาดของตัวเองอยู่ถึงแปดแต้มที่ทำมาให้ทีมไทย อ่าแล้วครับจังหวะที่ อัดจี้เข้ามาที่ piyanut pannoy ญี่ปุ่น ตามมาเป็นหนึ่งต่อสาม นี่ครับเซตไหลหลังมา แล้วก็จังหวะขึ้นมาทุบเลย
อื้อหือ
โอ้โห ปิยนุชโดนเต็มเต็ม <laughs> piyanut pannoy เอ่อ ญี่ปุ่นมาเหมือนกันครับสิบเก้า ยี่สิบดูทีครับ
ลูกนี้ลูกนี้ตั้งมาสวยนะตั้งมาแล้วไหล
ให้บอลดีมาเขาได้เหมือนกัน <laughs> เขาก็คึกคักตลอดนะฮะ ทาเคชิตะ มือเซตของเขาเนี่ยก็คือทางฝั่งของ ชาชิโร่
แต้มเท่าแล้วครับ
pleumjit เสิร์ฟมาญี่ปุ่นตั้งไว้ไปหัวเสาเรา เขา cross court มา เป็นแต้มเหมือนกันครับ โอตาเกะริโฮโอตาเกะ สี่หนึ่งครับ เสิร์ฟแบบตบเลยมา อ่ะ เขาบล็อกได้ สองต่อสี่ ขยับไล่ขึ้นมาเหมือนกัน ทาเคชิตะครับ จังหวะขึ้นไขว้หลอกแล้วก็ทาเคชิตะขึ้นทุบตบโดยวิลวัน อ่ะอย่างได้ ตีบอลยาวมา ออนุมาโอ้โห มา <laughs> เขินแล้ว ปุ่นเยอะกว่าไทย อ่านะครับบล็อกได้แต่ว่า block out ครับ โอ้โห
ตำแหน่งนี้มันบล็อกยากจริงครับบล็อกเราจะบังคับทิศทางให้กลับเข้าไปในมันส่วนมากบล็อกออกหมด
ครับ
เขาก็มาตามตีตำแหน่งที่หัวเสาเนี่ยนะครับบ่อย ถึงจะเป็นแต้ม
นี่ครับ
ยัดมาสุดเลยตำแหน่งหัวเสาเนี่ย
ยืนรอทุบเลยนะครับซากาโมโตะ สกอร์ไปที่สิบต่อหกแล้วนะครับ nootsara tomkom ญี่ปุ่นเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อืมทัชเล่นเรา
โหนครับได้ทัชครับได้ทัช นี่ครับไป ทัชมือของ thatdao
เอามาเล่นสไตล์นี้อยู่แล้วครับ
ครับ
ถ้าเสิร์ฟดีๆลงมาแรงนี่ก็ หายไปเลยเหมือนกันมัน เอ็น เอส ส่วนมากถ้าเสิร์ฟแบบนี้ได้
ครับ ซูซูกิเสิร์ฟเข้ามาอาเลยครับไทยหมายหัวเสาโดนบล็อกโอ้โหเขาบล็อกสองคนบล็อกเด่นนั่นเลยครับมาสี่กับสิบของเขาก็คือชิมามูระกับ อิโตะครับสองคนขึ้นบล็อกนี่ครับ ชิมามูระสี่นะครับอิโตะนั่นสิบเอ็ด ของเราเนี่ยมา malika kanthong นี่จอมเสกคาถาเลยครับเดี๋ยวดูเสกคาถาก่อนเสิร์ฟ <laughs> เป็นเป็นเป็นนั่นเขาครับไม่ได้จริงไม่ได้เสกคาถาเลยแต่ว่าเป็นลักษณะของเขาอาเลยครับ
เป็นการตั้งสมาธิอะครับอ่า
เขาทุบลงมาเหมือนกันครับ โอตเกะครับ นี่ครับจังหวะให้แล้วโอตเกะ เคลียร์ลงมาครับเรียบร้อย
แล้วมือแกก็เนี่ยใช้งานได้อยู่ข้างเดียวแกยังทำได้นะเซต
อืม อืม แล้วก็มานี่ครับ thatdao nuekjang จะเป็นคนเสิร์ฟ สิบสามสิบสองต้องเน้นดีๆครับ เสิร์ฟมาไม่ออกด้วย รองบอลมาต้องตีแบบแก้ไขยังบล็อกได้มาหัวเสาอีกทีนึงลงท้ายคอร์ต มา เขาก็หนักเหมือนกันโนโมโต้คนนี้
ครับ
นี่ thatdao nuekjang ครับ เสิร์ฟเข้ามาญี่ปุ่นยังรองได้ไม่ดีเท่าไหร่ต้องตีแก้ไข
อืม
โอ้ยมา
<laughs>
เขาตีแก้ไขนี่ครับกลับกลายเป็นดี
เผลอครับเผลอ
<laughs> ครับ หาครับยังรองได้ญี่ปุ่นมาหัวเสา ตบทะลุมาเหมือนกันได้ไหม
เอา โดนทัชด้วยป่ะฮะ
อ่าครับเป็นแต้มครับ สิบสามสิบสองครับนำแต้มเดียว ยังรองได้ญี่ปุ่นมาหัวเสาจังหวะยังบล็อกได้มา pleumjit บล็อกเอาออกมา ตอนนี้ต้องไล่คนละแต้มดูที่ว่าใครเน้นได้ดีกว่ากัน
ล้นมา
ท้ายของเราว่างอยู่นะครับ
ครับ
อ่า เขาอัดเข้ามาใส่เลยครับอิโตะครับ ในคนนี้สุดยอดมากคนวางเกมจะไปทางไหนอยู่ที่นุสลานะครับ อยู่ที่โค้ชโค้ชต้องสั่งนุสลา เป็นคนแจกเกมเลยนะครับ จะไปซ้ายไปขวาจะไหลหลังไปเดินหน้าอยู่ที่นุสลาครับ นุสลานี้จะรับคำสั่งมาจากโค้ชอีกทีนึง มา
แมตช์อื่นก็อาจจะเคยเจอครับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกชิงแชมป์ Asia แต่ใน Asian Games เนี่ยเรายังไม่มีเหรียญยังไม่เคยมีเหรียญนะฮะสำหรับวอลเลย์บอลหญิง
มาแต่นี้มาริกาพยายามตามเหมือนกันแต่ตามไม่ไหวไม่ทัน
ครับ
ดูทีครับจังหวะที่ตบไปสักครู่ครับเนี่ยรับปลิ้นแล้วก็พยายามตาม ทุกคนเต็มที่นะครับดูแล้วเต็มที่ทุกคน
ครับ เหมือนกันครับ แล้วก็ จะเล่นบอลนี้ดี บอลเร็ว
บล็อกได้ครับ <laughs> ญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งครั้งสองตีบอลโค้ง
อือหือนึกว่าออก
มา
โอ้ยล้น
โอ้โห
เอาเซตไม่ได้
อ่า
ตีจากหลังละ
นุสลาแล้วก็ <laughs>
โอ้โหสุดท้ายเป็นเขาที่ได้ครับ
เขาตบอัดแรงเหมือนกัน
อ่า
โนโมโต้ครับ ริกะโนโมโต้เป็นคนตบ
เมื่อสักครู่เสียจังหวะกันไปเยอะฮะ
นะครับจังหวะ ตบ อัดใส่บล็อกเลยนะครับนี่เราได้ Cheer ทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยในการชิงเหรียญทองแดง เดี๋ยวบ่ายครับบ่ายสามโมงใช่ไหมฮะ
ฮะ
เราจะ Cheer ฟุตบอลไทยชิงเหรียญทองแดงกับอิรัก
ครับ
ได้ลุ้นครับ
โอ้โหเหยียบงัดงัดมาได้งัดมาได้ อือหือคราวนี้ก็ต้องให้กันแล้วครับดาบสอง
คนนี้ก็ไล่มาดีครับเจ็ดต่อแปดแล้ว
อ่า
ไหลหลังมาแล้วก็ทุบเลย ลงท้ายคอร์ดครับผ่าน
คุณป้ามา Cheer ด้วยนะขวามือสุด
อ่าแล้วครับมาชมกันต่อครับยี่สิบต่อสิบหกได้ทุบ บล็อกไม่อยู่ครับ อ่าโนโมโต้ครับจังหวะขี้ขึ้นทุบไปสักครู่นี้
อืมมีแผนเยอะญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสลับนะมีสลับเดียวได้เลย สามเท่า เอาจากหลังครับ onuma โอ้โหไกลไปนิดนึงครับ เจอบล็อกคู่ อิโตะครับหมายเลขสิบอิโตะโนซุมิ
ญี่ปุ่นตามขึ้นมาเป็นสิบเจ็ดต่อยี่สิบคนนี้โนโมโต้ครับ เอามา อย่างลองได้มาหัวเสาแล้วก็วิรวัน ญี่ปุ่นต้องตามต้องแก้ไขกลับมาให้ได้โอ้โห
อยาก
ถึงไหม ฟรีบอลเข้ามาเป็นโอกาสของไทยแล้วก็จังหวะหยอด
น่าเฮ้ยยังได้อยู่
<laughs> ญี่ปุ่นยังอยู่นี่ครับโอชิน จังหวะนี้มาอีกทีนึงครับ
ต้องเอาให้ได้ครับโอ้โหตีออกเหรอไม่ทัช <laughs> ตีออก
เสียดาย
โอ้โห malika สองจังหวะครับมีโอกาสจะตีลูกนี้ก็ตัดสินใจตีก่อนหน้านี้ตีได้แต่ว่าจะเคาะหยอดเฉยๆ อืม ดู <laughs> แม่แกก็มีสมาธิมาเสิร์ฟ เราขึ้นนำสองต่อศูนย์เซตแล้วครับ โอกาสจะเก็บเหรียญทองก็มีแต่ติดคู่นี้ครับ อิโตะกับ ทางด้าน เดี๋ยวดูอีกทีฮะเนี่ยขึ้นเทคมาธนากาโอติด ทากาฮาชิ ทากาฮาชิคนเดียวเลยครับหมายเลข
กระโดดตบสามสิบห้าเท่ากันสามหกเท่ากันครับไทยได้สิบห้าแต้มในขณะญี่ปุ่นได้สิบสองครับ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ดีกว่า nootsara tomkom ครับ ป malika kanthong นี่จอมเสกคาถาเสกคาถาทุกครั้งก่อนเสิร์ฟ
เสิร์ฟ เสิร์ฟ
<laughs> อาเสิร์ฟดีด้วย
แล้วก็บล็อกดีๆครับมีโอกาสมีแต้ม
เออ
อืมยังลองไม่ได้ตามเก็บได้ไหมไม่ทันนะฮะ
อ่า อืม ยังตามมา เขาตามอยู่สองแต้มเนี่ยเราประมาทไม่ได้เหมือนกันนะ
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะต้องการแค่สองแต้มก็ตาม
อืมนุสลานี่ก็ตามไปพยายามไปเก็บ
อืม
เป็นห่วงเรื่องป้ายโฆษณามากเลย
ระวัง ไปชนป้ายบาดเจ็บไปยุ่ง
อ่าแต้มเลยกับติดเน็ตไปเลยก็มีเหมือนกัน เรายังบล็อกได้อยู่เอ้าไปเกี่ยงกันแม่ไม่ให้เสียงกันนะครับ นุสลากับมาริกา ได้แต้ม บล็อกออกอ่าตียาวออกไปแต่ว่าเป็นลูกทัช ฮะ กรรมการก็บอกว่าเดี๋ยวดูฮะทัช อ่าเห็นเห็นทัด thatdao ครับ โดนที่หนึ่งกรรมการนี้ตาไวนะฮะไม่เหมือนกรรมการจีนมานัดนั้น